สบายดีทุกคนเด้อมื้อนี้ เฮาสิมาเฮ็ดปลาแห้ง ปลาเค็งซีดเบ็ดเอาได้นี่แหละ ปลาเค็งซีดเบ็ด เอือบ เบ็ดหัวสิไข่เกลือเป็นนัว เด้หัวสิไข่ เกลือเป็นนัว เฮ็ดธรรมชาติเลยเฮ็ดแบบลาวๆเฮานี่แหละ เอือบไปสิแห้ง เอือบเฮ็ดแห้ง เอามาตาก มาเบิ่งวิธีกันเด้อวิธีที่หนึ่งแล้วนี่ แบบบ่ซอเก็ตเลยเด้ปลาเค็งบ่ซอเก็ตมีแต่ผ่าเลย ผ่าท้องผ่าท้องเอาขี้ออกเอาบี้ออกมันจะบ่คม เราก็มาเอือบหัวสิไข่ตากแดด ปลาแดดเดียว มาปิ้งมันจั่งหอมแซ่บ เอือบชิ้นงัวก็เดี๋ยวนี้แหละแซ่บคือกันได้ชิ้นงัวชิ้นควายทำให้แห้ง ผักผักหัวสิไข่มันมูนเราก็มาเอือบไป เป็ดลาวธรรมชาติเด้อนี่เด้อของเดิมโลดนี่แซ่บ สูตรนี้ สูตรนี้กินบ่มีเบื่อ ไปทอดก็หอมไปปิ้งก็หอม นี่มีถึงปลาดุกพร้อมตัวใหญ่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อท่านผู้ชมทุกคนเลย ช่อง Se No Se No เมืองอุทุมพรเด้อ Se No Se No เด้อช่องเฮาเด้อ ชื่อก็มีเนาะชื่อบ่เพชร ชื่อนะ เฮ็ดก็ยากยากหน่อยหนึ่งเด้เจ็บหมดแอวนั่งขมุกขมุกอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่ะ เฮาจะหมดเพียงเท่านี้เนาะ เฮาก็จะ เฮ็ด อืมรายการต่อหน้าไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราตลอดเด้อ อืม